มาต่อ EP อีก EP 2 ให้พี่น้องเอ้ย ตอนนั้นมาแต่ตลาด ตอนนี้กำลังเฮ็ดตอนนี้ นะ สิมาต่อเวลาเฮ็ดกินบัดนี้ โดยบ่มีหยัง มีแต่ผักหมากบวบ หมากไม้
ลืมชื่อผักตู้
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ แต่ว่าอยู่ทางในและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mẹ Nong Pêu คือเก่านะ <laughs> ช่อง Mẹ Nong Pêu คือเก่า มาละ มี FC ถามมา เอ้ย สงสัยจะเป็น FC ใหม่บ่เนาะ เฮาก็บ่ฮู้คือกัน หรือว่าเพิ่นบ่ได้ติดตามเฮาบ่ หรือว่า ว่าเฮานี่คือสิเป็นไปได้นะ หยังก็เพิ่นสิว่า
กับป้านะ
แม่น
เมียบ่เตียงนะ
บ่
สามสี่คนนี่
ไม่คิดว่าจะเป็นพี่น้องกันหั่นนะ พี่น้องกับเมียบ่ดีว่าซั่น มานั่ง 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 พี่แน่ เฮ้ยเนาะ เลยแม่น้องเปลสิว่า คือทางป้านี่เมียลุงเฮิมเนาะ ก็สิฮ้องชื่อเนาะ บางคนก็ทันได้ฮ้อง เอ้ย ยังบ่จักชื่อเนาะ FC บางท่านเพิ่นก็ยังบ่จักชื่อ อ่ะ จับดู อุ้ย น้องสาวก็กินตลอด อันนี้กินจนว่ามือเปื้อน มือเปื้อน
เป็นยังไง เป็นยัง หยอกกันแฮงบ่ เออ หยอกกันแฮง
เป็นยัง
หยอกกันแฮง หยอกกันค่อยเด้อ โอ้ โอ้ ไปไป
กินค่ะ มืดบ่ มา
พอดี พอดี พอดี
มืดได้ มา คนยังดำ ไม่เห็นดำเลย
เดี๋ยวเราเปลี่ยนกัน
เอา
เออ ทางนี้แหละ
ใช่แล้ว เออ อันนี้แม่น้องเปลก็บอกไอ้ FC ใหม่เนาะ ซึ่งที่เพิ่นยังเพิ่นบ่ฮู้
เห็น
อันนี้คือเอื้อยผู้กกเนาะ แม่น้องเปลคนกลาง อันนี้คนลูกหล่า เมียลุงเฮิม ชื่อว่ามุนทาเด้อ แม่พี่น้อง
ดีกว่านี้ว่า
บอกเพิ่นนะ เอาง่ายๆว่าคนสมัยก่อนเพิ่นสิตั้งชื่อคล้องกันเด้ แม่น้องเปลชื่อสุนีเนาะ นี่บุญมีเนาะ ให้พี่น้อง แล้วก็มุนทา สุนี บุญมี ชื่อมันสิคล้องกันสิเด้ เพิ่นสิเอาตามไปสิ ซุมื้อนี้บ่มีละ มีแต่เจนนี่ จูโน่ ไปพุ้นซุมื้อนี้นะ บ่มีแต่คล้องกันซุมื้อนี้นะ
อยู่นี่
แม่น
นอกจากแฝดกันก็จังเอาคล้องกัน
มีกันสามคนแม่ลูก เอ้ย สาม
คนพี่น้อง สามคนแม่ลูก
สามคนพี่น้อง ให้พี่น้อง อันนี้ก็สามคนแม่น้องคือแม่เดียวเนาะ แม่เดียว
แม่เดียวพ่อเดียวกัน
แม่น แม่เดียวพ่อเดียว ท้องเดียวกัน ตามพานกันออกมา ในทางป้านี่ก็นี่แหละ ก็สิอยากอายุก็น้องนุ่งแน่เนาะ
เนาะ มันก็เนาะ เกิดก่อนเนาะ
แต่ว่าป้านี่งามไหมป้าเอ้ย
<laughs>
ขึ้นกล้องได้เพิ่นนี่ได้ ถ่ายรูปหรือขึ้นกล้องก็บ่เลย
ตาย ไม่มีเงินมานำถุงกับเจ้าไปรับเลย
มีซ้ำ เวลาทางป้าเพิ่นก็คือว่าหน้าเพิ่นก็ คนห้องนี่ปะ คนห้องหน้า
หยัง หน้าแต่ก็ต้องงามกว่ากันนะลูกไข่เนาะ
บ่แต่ว่าเวลาเอื้อยสิขึ้นกล้องกันได้เนาะสิไปว่าส่วนมากแต่ทางไหนแต่ว่าเอื้อยงามกว่าน้อง
เอาจังเอื้อยจะได้ผัวเนาะ
งามเลย
งามกว่าบ่
งามเนาะ
เรียงลำดับขึ้นไปแล้วเนาะ
แล้วแต่คนมองเนาะ แล้วแต่คนมอง แต่ว่าเสียงสูงที่สุดคือเอื้อย เสียงสูงคือ แม่น้องเปลสบายกับคนนี้ สบายบ่ปะ บางคนบางคือเนาะ
คนนี้เนาะ แต่ว่า
แต่ว่าแค่บ่มีดังซื่อเว้ย
<laughs>
นั่นแหละเฮ็ดใจกันหลายแม่เลย เฮ็ดเนาะ
มาดังเอาก้อนโมดิ
บ่แม่นหรอกคือป้าถีบหัวเอื้อยแฮงนี่ หักหัวมันหลุดไปหาพี่ ก็เลยแบบมันก็เลยแบ่งซะทางนี้นะบ่ได้ซะ
เอาตัวผ่าออกมา
โตแหละเนาะ
ไหน กันออกก่อนเนาะ
ออกก่อนแล้วถีบออกกันดิ ถีบหัวกันล่างกันด้วย
ของเราไฟถีบใช่ละคือบ่มี
เนาะ
เอาถีบหาในการแบบถนอมเด้
ขี้
ถนอมเนาะ อันนี้วันนี้เนาะ ว่าจักถนอมไว้เลยนะ
แต่ว่าอยู่ได้บ่หลาย วันนี้ บอกเพิ่นไปเฮ็ดอยู่น่ะ ถ้ามาเฮ็ดเป็นเสริมจมูกเพิ่นเสริมหัวเฮง
ทำเสริมจมูกขึ้นไปสิงามใช่บ่
งาม
งามบ่เพิ่นพี่น้อง
งามเลยเนาะ
ถ้าเสริมจมูกสิงามบ่
ขอเพิ่นเอาเชียงเด้อ เก็บเดือนละเท่าไหร่ก็เก็บเอาก้อนแล้วก็ไปเฮ็ดจมูก
หาให้พี่น้องมาเรื่องแบบนี้ให้เฮ็ดจมูกเลย เนาะ ใจเด้
ใจเด้
เฮ็ดจมูกบ้านเฮาก็จะสิไปเฮ็ดที่ไสให้พี่น้องเอ้ย ที่นี่
บ่ถึงเฮ็ดการเนาะ ศึกษาบ่ดีเลยยากเนาะ
เสี่ยงอยู่เด้
เสี่ยงเฮ็ดแบบมาแบบ มันบ่ดีมันเน่ามันหยัง
เออก็สิขับไปเฮ็ดทางไทยบัดแพงเด้อบัด สีงามๆเลยก็แพงขึ้นอีกได้หมด
สีงามนะจ๊ะ
สีงามเลยเนาะ
งามเลยเด้ ลูกสองไงเนาะ
งามแล้ว ลูกสองแล้วบัดนี้ เอ้ยเนาะ ไป บอกลายให้พี่น้องเลย นี่แหละ แนะนำตัวเนาะ บางที
เพิ่นสิถาม
แม่นเพิ่นถามมา บางที FC เพิ่นเพิ่งเข้ามาเบิ่งใหม่อะ เพิ่นย่านว่า เออ คิดว่าคนนี้ก็เป็นคนหนึ่งนะ เดี๋ยววันนี้มาเห็นใกล้กันเอ้า เออ ไม่คิดว่าจะเป็นพี่น้องกันเหมือนกันนะพี่น้อง เอาก็สิแนะนำให้ FC ใหม่เบิ่งให้พี่น้อง เนี่ย เอาสิบอกตามเครือญาตินี่ก็ได้เด้ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ
เพิ่นถามพี่น้องซื่อเนาะ
เออ เนาะ บางทีกะ FC เพิ่นก็ถามว่าอยู่ว่า บางทีว่าถ่ายปุ๊บนี่มา
เออ กับพี่น้อง
จักไผเป็นไผบัดนี้ เอื้อยน้องไผใด ไผใดก็บ่จักบัดนี้ คือว่าแล้ว ถ้าสิเอาง่ายๆ ว่า Mẹ Nong Pêu บ่ค่อยได้ไปดอก ถ่ายผัวนะ บ่ได้ค่อยไปหาเพิ่น <laughs> บัดส่วนมากก็สิไปหาแต่ทางแม่เฒ่าเพิ่น เทิงเฮือนย่าเพิ่นบ่ค่อยได้ไป ทางเฮือนแม่น้องเอบ่เสียงเนาะ เพราะเพิ่นบ่ค่อยอยู่เฮือนดอก อยู่ก็จักจังได๋ดอก ให้พี่น้องบ่ค่อยได้ไป Mẹ Nong Pêu กะ ส่วนมากก็มีแต่ย่ามาเล่นนำ คันสิว่าลูกไผบ่ดีบ่กะ ถ้าก็บ่ได้เว้าว่าลูกไผบ่ดี
มีแต่ว่าลูกไผบ่ว่าง
เออ แล้วบ่ไปก็อย่าแล้วเนาะ
กำลังกิน
ดีบ่ดีกะนี่แหละเนาะพี่น้อง คือเห็นนี่แหละ คือ Mẹ Nong Pêu นี่แหละ มีหยังก็ให้กิน บ่มีก็บ่ให้กิน ตามนี่แหละเนาะ ไปเบิ่งเพิ่นขั่วนั่นก่อนให้พี่น้องบัดนี้ อย่าว่าน้องนุ่นอยากกินกุ้ง โอ้ย หอมเด้
เอาโปรโมทสองสาวเลยบ่
โปรโมทสองสาว
ผู้หนึ่งนั่น 20 ปีแล้ว ผู้หนึ่งน่ะ ผู้หนึ่งยังน้อยอยู่ ยังเรียนอยู่ โปรโมทตัวนั้นก่อน
โอ้ยเนาะ โปรโมทอันนี้ก่อนบ่ เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดสนใจอยากเป็นน้องเขยทาง Mẹ Nong Pêu บ่ กะติดต่อมาได้เด้อเนาะ บ่เอาอายุประมาณ 30 ขึ้นไปพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่า 30 ขึ้นไปนี่บ่แม่น 50 ขึ้นไปแล้ว บ่แม่นได๋ เอาไล่เลี่ยกันนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
26 27 ก็โอเคแล้ว
แม่น 30 ลงมาก็บ่แม่นอีกแล้วเนาะ
จักหน่อยกันมันนั่นกัน เนาะ หาอีกเพิ่นเลยเนาะ
เอาดิค่ะ ว่าไว้เผื่อมีคนสนใจว่าซั่น อย่ามาติดต่อน้องสาวให้แน่ว่าซั่น Mẹ Nong Pêu ว่าซั่นน่ะ อันนี้ก็แค่บอกซื่อดอกให้พี่น้อง ว่ายังโสดอยู่ ถ้าผู้ใดสนใจกะทักคุยได้หั้นนะ แต่ว่าอายุหลายกว่าหั้นเพิ่นก็บ่เอา ทาง Mẹ Nong Pêu ได้บ่เอา
วันนี้จะต้องแบบผ่านเอื้อยก่อนนะ
ต้องผ่านเอื้อยก่อนได้บ่แล้ว
คัดกรองก่อน
เออ
เอื้อยนั่นก่อนบ่
คัดกรองก่อน
จังฮอดน้องบ่
จังฮอดน้อง
คือว่าแหละ อายุหลายดอกบัดมันกะจักจังได๋ แล้วแต่ผู้มักเนาะ เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
เอาความเป็นจริงได้
เอาความเป็นจริงนี่ก็ส่ำกับเฮานี่แหละ กำลังสร้างกำลังสมได้ส่ำนี่ คันสิเอาอายุหลายกว่านี้ เพิ่นบัดสร้างมาแล้วก็สบาย <laughs> เพิ่นสร้างไว้เบิดเด้ แม่น เฮาบัด
วันนี้เฮาไปเลี้ยงเพิ่นต่อ
เออ จ้างไปเลี้ยงเพิ่นต่อ ได้แต่ผู้มักดอก อันนี้กะ เฮากะเว้าไผบ่ได้ อันนี้สุกแล้วบ่เอ้ย อันนี้คือหมูเด้อพ่อแม่พี่น้อง หมู อ่ะหมูนี่ซื้อ50,000ไปพี่น้องเอ้ย ก็ประมาณร้อยเนาะ
นอนตะเวนนะมันก็มีเดียวจัก
ชิมไหมเด้อ
เขาสิว่าบ่หายทีมนะจ๊ะ
มันชิมกับจักคือเก่าแล้ว
พอวันน่ะ
พอแล้ว ถ่ายได้มันสิบ่เบิด อันนี้คือสิเฮ็ดแจ่วหวานได้ไหมพี่น้อง ใส่ได้แน่หน่อยเอ้ยใส่ได้แซ่บหน่อย ว่าพี่มาถืออยู่ไผจะเป็นหยัง
ใส่หลายเซฟได้
บ่เป็นมือมันเนาะ
ใส่หน่อยก็เซฟหน่อยค่ะ นี่คือว่าใส่ธรรมดาน่ะ
เยี่ยมเลยดีมาก
ยังบ่ทัน
โอ้ยเจ้ากันเนาะ ไม่มาคอยกินแน่ โอ้ย
มาแล้วน้องแม่
จะมากินจนว่าบัดคักบัดแน่ดีดอดเนี่ย
มาเองยิ่งด่างสิ มาเจ้าบ่
แท้ๆจริงเพิ่นอยากเห็นก็ว่า
เกลือเมื่อวานเกลือเพิ่นอ้ามใส่เนี่ยอันนี้ใส่ป้าใหญ่กันหัวแตก
พอแล้วเอาให้มาพอแล้วจังหวะ
เฮ้ย
พอแล้วนน
แล้ว แล้ว แต่หัวกุ้งก็มีอ่ะ
ไอ้เจ็ดโตข่อยได้สารอยู่เพื่อนผู้ ว้าย
โตแล้วจ้ะ
สองโตแล้วมันจะคู่กันจะบ่ฮะ
ง่ายนะบ่แม่
อยากกินข้าวบุญบึ้น พ่นจะเทลงไปแล้วก็โฉบก็เกี่ยงทับ
เบิ่งก็รุ่นนี้บ่ค่อยใหญ่ไปเลย
บ่ค่อยใหญ่
ตัว
แต่กะแล้วแต่หาเลี้ยงนะถึงมันจะเตี้ย แต่ว่าหาดูแลดีมันก็อปุอยู่กับงามเหมือนกัน
พันมันดีมาเลี้ยงเอา
ได้สองตัว
อะไรฮะให้เกลือมัน
เอาเมื่อเป็นลูกมัน
ไม่เอา เอาสองตัวให้เกลือ
นะไปนั่งถามประตูเพื่อนเฮาตรงกูมือ
ได้กินอยู่ล่ะ
เออไปเถาให้กิน ปกติอีกได้ไปเถาก็ได้อนานไม้ลายมากอะบอกคิดว่าเห็นมัน หัวแล้ว
ลำเอียงลำเอียง
ปกติเลย
กล้ากล้ามาอะไรบ่
เออแต่ก็เห็นไหมไอ้ลายเด้กระดิ่งเด้อไปเลยเด้
บ่ มันเป็นตาฮักกระดอกอะ
อากติแล้ว
ฉันได้มากะโมอยู่เฮือนก็พอนะเล่นไปเฮือนนั่นเฮือนนี่เฮือนนี่ก็ได้กินใช่ไหม พอกินทั่วไปเลยก็เล่นลงมาเฮือนในบัดนี่ล่ะ เลือกไล่ในบัดนี่
มาแปลกๆเลยเจอบ้านก็เห็นตะกา คือว่าเจอเจ้าของเลยโอ้โห เดี๋ยวว่าดีใจ
อ้าวสั่งว่าเลยเนาะฉันจะเอิ้นว่าเจ้าของ มาเฮือนแม่น้องเปลวหามีจะหลายเจ้า <laughs> แต่ละคนบ่ต้องเลี้ยงไว้พี่น้องแต่ว่าถ้าว่ามันให้ขึ้นมาเฮือนสาวอยู่บนมือ
ไอ้เพื่อนป้าบุคอยอยู่เป็นไร
แม่น
ทอตั้งแต่มันรู้จักเพื่อนดี ยังละได้ยัง
ตะกี้เพิ่นบ่ฮู้จักเนาะ
อย่างยังได้อย่างยัง
คอดอยู่นี่โดดเพิ่นขึ้นมานอนพี่เลยแม่พี่น้องน่ะบ่เมื่อเฮือนเลยบัดนี้
จี้กระดิ่งก็เจ้าประจำอยู่เพื่อนป้าเลย
แม่นบ่บัดนี้น่ะมันโล่งนี่
แม่
ข่อยนอนสบายเฮือนเจ้ามีหม้องนอน
เมื่อกี้มันสิแบบว่าเฮาเกลือขาวสินอนฮอดแจ้งฮอดแจ้งได้จ้ะเกลือขาวปุ๊บแล้วมันออกมามันบ่เห็นเท่าใด
แม่น แดดปุ๊บแล้วบ่
แดดปุ๊บแล้วกินข้าวอิ่มลงเลยนะ
ปีนั้นบ่
อยู่เฮือนก็บ่ได้ค่อยอยู่ มันจะขึ้นมาพี่แหละคันบ่เห็นกะ
ตามขนาดเลิกเที่ยงคืนยังต้มมาม่าเกลือว่าจะทำใดเนาะ
ได้บ่
แพงทำ
ก็แต่เห็น
อันยังไง
ก็แต่เห็นคือกัน
หัวกุ้งหัวไก่ยังให้มันด้วยเลย
แปลกคือกันเห็นปุ๊บนี่กินข้าวแล้วบ่
ถาม
คือถามคนกินข้าวแล้วบ่บ่ได้มีข้าวมึงกินได้มื้อนี้แล้วมึงเมื่อแม่
บ่อยู่ห่างบ่ได้แล้วก็ต้มมาม่ากินอี
อันบักอ้วนนะ
เออแน่ๆๆ คือฮู้ได้
คือแบบว่า
คือสลาดเด้
เมือเด้
กระดิ่งเฮ็ดนางอ่อนนะนางอ่อน
ปั๊บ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  เอ้า บ่มีข้าวเมือโลดมื้อน่ะเมือไอ้
ป้า
เจ้าของป้อนเกลือโลด
ฮะ
ให้แม่กับพ่อมึงเกลือ
ชิมดูหาจางดูนะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ตำพริกไทย มันก็เลยเป็นสีนี้ เที่ยวบ้านนี่เนาะ
แซ่บอยู่
หวานพอยัง
พอแล้วหวานอะ แล้วแต่ผู้มักบ่
ย่านมันใส่กระปุ้น ย่านมันจะ ย่านมันบ่หวาน
หวานหลาย
เอาหวานหน่อยนึงก็ได้อะ เติมเลย
ใช้ยังบ่ได้
เออ เก็บไว้ก่อน
โอ้ย อันนี้ก็เคยหวานเลยแหละ
บ่ได้
เอาจางหน่อยนึงปะ สาว จางนึง
จางนึงบ่
โอ้ เป่ามันรอกินอยู่พุ้น
ขาดไปแล้วสองคนมันกินได้
อิ่มแล้วจ้ะนี่ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ไอ้นุ่นอิ่มแล้ว ไอ้นุ่น
บ่ได้กินแล้วบ่อยู่
โอ้ย อยู่ดีก็อิ่มแล้ว อยู่ดีก็ได้
ติดกิน ติดเองหน้าได้
วันวันเอาคนลงให้เรา
แล้วจุ่มนี่แหละ เอาไปดินมันได้
จุ่ม
จุ่มเอื้อนนี่แล้ว จุ่มเอื้อนนี่แล้ว
ยินบ่นุ่น มาละ ตัวเลี้ยงละ ตัวยาหอมแฮงหลายเด้อ เวลามันเหี่ยตัวสิไห้
แม่นละ
เห็นว่าเอื้อยไห้นำหมาตัวหนึ่ง
หมาตัวหนึ่ง
คันเฮาได้เลี้ยงหมาให้นั่งเข้ามาทุกมื้อเลย
อาแพงเลยเนาะ
แม่น
วันนี้มันเหี่ยบัดนี้ มันเหี่ยอะไรกะ
ตอนน้อยๆนะ ยังวะ
ยังมาไปนอนนำมัน
เฮาเอาแต่ละตัวเฮาแพง แต่ก็ใช่ มีคนเอา
เลี้ยงหมาตัวแรก เลี้ยงหมาไอ้ปี้ตัวแรกอันนี้
เฮ็ดทุกวิถีทางเหี่ยกับของคนสมมุติในห้อง
แม่นแล้ว
มาแต่ผู้เจ้า มาแต่คุบที่รอขายอะ
นอนนำก็ให้มันนอนนำผู้ใด
เฮาเลี้ยงมันอ้วนอะ มันแน่นำคนเขาอุ้มไปเลย
งาม งามโพดปะ
มาอันตอนอันมาเองสองตัวเนาะ
แม่น
นี่ก็มีปักใจเองวะ เห็นมันกำลังเป็นตาแข้งเลยซั่น
หายจ้อย
หายจ้อยอ่ะ
แล้วให้สองมื้อบ่ได้
เลี้ยงหมากับแพงหมาให้พี่น้องเอ้ย แล้วแต่ผู้แพงหมาเนาะ
เลี้ยง เฮาเลี้ยงแต่น้อย
ใส่กระปุ้นเนาะ
มันเหี่ยแล้วมันเป็นนั่นเป็นนี่ บ่กล้าเลี้ยงเลยค่ะ สิมาเลี้ยงตัวนี้ได้ปะ เลี้ยงแต่
ถ้วยมันใส่หอยแครงนะ
ไปพี่น้อง เริ่มลงมือกินกันบัด โอ้ย เจ้าเทลงให้ว่า เจ้าบ่จับเป็นจับเอา ตัวนั้นเป็นจับแล้วบาดอะนะ อันนี้เป็นพอยเนี่ย แบบเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดจับเด้ ถุง 10 พัน
น่าจะมุ่นอันนี้นะ
บ่ พี่มุ่น ตัวนี้มุ่น ตัวนั้นเป็นจับ ตัวเทลงไปโลดว่า บ่ถึกขั้นถึกก่อนติบาด
ไว้ถึงจะฮ้อนเนาะ ไปดูอเมริกา
ได้บอกหมู่กันนะ ล้างมือได้เด้อเพิ่นน่ะ
ล้างมือเด้อ
เออ ทางนี้ผักให้พี่น้อง ผัก เตรียมพร้อมบัดนี้ ผักรัวๆ มีบักถั่วนำพร้อม ถั่วไฮ่ให้พี่น้อง ถั่วตั้ง ฮ้องถั่วตั้งแน่นอน
แม่น
นั่นนี่ นานๆ ทีเฮ็ดกินให้พี่น้องเอ้ย ทำกินซี่คู่มื้อมันสิอ้วนเนาะ
ฮะ
ฮะ
แข้งเวงเนี่ยนะบ่
เอาแบ่งให้เรามากินเนาะ
บ่
ขอเพิ่นนะฮะ
นั่นจมยากยากคือบ่
พอละ
พอแล้วนะ พอแล้ว ตัวบ่แกะตัวนั้นก่อนเด้ ผักเป็นกระตุก ผักเป็นกระตุก
หาทางนั่งก็ไป ไปเด้อเด็กน้อยเด้อ
ขยะ
ใช่ เฮ้ย แบ่งให้หน่อย เฮ้ย ไม่ช่างเขาเลย
นี่ ใครจะกินนะ
เขากินอยู่
กินไม่ใส่
อ่ะ กระตุกนั้น ไป ให้เขากินของเขาเอง
หมดแล้ว หมดแล้ว นี่เอากระตุกมันสีฟ้านี่ ไปเอาตัวอื่นมาใส่
มาเด้อ มาเด้อ ให้พี่น้องเอ้ย กำลังกินกัน
ตาย
คำตาสวดดู
คำตาสวดมึงดูค่ะ
ก็เฮ็ดไม่เป็น
เพิ่นก็มาเฮ็ดแท้คำตาสวดเป็นอะไรมึง เอาหมูใส่ เอาหมูใส่ คำตาสวด เอาถ้วยได้ยัง ถ้วยมาแบ่งกันจริง
ๆ คำตาสวด
ลบไปพุ่นเนาะ
เป็นพดไปเลย
โอ้ย เฮ็ดตาสวดใส่หลาย
น้ำน้ำหมอ
ยังได้ ตั้งยังได้ ออกมานั่งกิน
ทีนี่มันจิ้มเขาด้วย
ซิม
พุ่นเอื้อย ข้าวตาสวดตาเจ็บที
เฮ็ด เอาใกล้ๆ งับปากลง
เฮ็ดตาสวด
ตาเลือดได้มัน
บ่กินได้เลย
เฮ็ดตาสวดนะ
หนึ่ง
สอง ตาสวดได้ไหม
ดูดิ
ตาตีบกันละ เอามาสวดได้ตากันนะ โอ้เนาะ อ่ะ
เด็กๆ เด้
มากินไหมนั่ง
มาแม่ มาแม่ลูก พากันมากินแม่
พี่มากินแม่ มานั่งกินพี่
เปลเอ้ย เอเบล
เอาไปเอา
ไปพี่น้องเอ้ย ลงมือกันกินกันแล้วเนาะ อ่ะ บ่ได้ใส่พริก ทอดก็ทอดลูก ทอด ทอด
ขอน้ำจิ้มมาหา
บ่ได้มีพริกค่ะ บ่ได้มีพริกกุนนี่เนาะ ถืกได้ลูก ถืกได้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ แม่น้องเปลขอลาก่อนเด้อ พ่อพี่น้องเอ้ย ทางกินข้าวค่ำแลงอันนี้ รอบค่ำเลย จบเลยข้าวแลงเฮามื้อนี้
แม่ ตอนค่ำแล้วเจ้าพาไปขี่จะดูดไหน
ดูดใช่เด้บาดนี้
จะดูดอยู่วัด
บ่มีลูก บัดท่านเพิ่นจัด ถ้าเพิ่นจัดงานพุ้น
ตอนค่ำพุ้น
โดย ค่ะ
อันนี้แล้วแต่สีค่ำเลยเนาะแม่
ลูกสาวเธอนะ
กินเป็นบ่
ติดเลย
อ่ะ เอ้ย นางกินบ่คักเลยบาดเดียว เฮ็ดได้บาดนี้ พี่ลูกมานั่งฟังพี่ลูก อยู่ลงมานั่งพี่ลูก อ่ะ บ่กินกับยาหน้าเอ้ย เออ อ่ะ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
เด้อเด้อเด้อ
สบายดี